เปิดอาณาจักรมาย ภาคภูมิ รวยพันล้าน ดังไกลข้ามทวีป เป็นที่รู้จักในละครเรื่อง คินน์พอร์ช สำหรับมาย ภาคภูมิ ร่มไทรทอง มายเป็นที่รู้จักจากผลงานวีเจนักแสดง และศิลปิน ด้วยใบหน้าที่หล่อคิ้วเข้มและขี้เล่น ทำให้มายครองใจใครหลายๆคน บอกเลยว่าในตอนนี้ไม่เพียงแต่โด่งดังในประเทศเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงโด่งดังและมีแฟนคลับติดตามทั่วทั้งโลกอีกด้วย และนอกจากจะเป็นพระเอกที่มากความสามารถมายยังเป็นทายาทห้างดัง อย่างกาฬสินธุ์พลาซ่า เรียกได้ว่ารวยระดับพันล้านเลยก็ว่าได้ และยังมีกิจการโรงแรมอีกด้วย หากใครที่อยากติดตามความเคลื่อนไหวของหนุ่มคนนี้ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ อินสตาแกรม ของมายเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทรีสเวท ดอท อินโฟ ขอบคุณค่ะ